อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับหุ้นตัวนั้นที่เราจะต้องมองเพราะอยู่การที่ราคาจะขึ้นลงนะครับมีคนซื้อขาย 10-20 ล้านหุ้นต่อวันน่ะหมายความว่าอะไรล่ะ มันเป็นที่นิยม มันเป็นที่ชินตามันเป็นที่คุ้นเคยเข้าใจยัง ดังนั้นอะไรที่ทำให้มันชินตาและคุ้นเคยนะครับรายย่อยจะไม่ตื่น เจ้าจะทำได้เนียนนะเจ้าจะเลือกหุ้นที่มันมีคนเรียกว่าติดกระแส คนนิยมสภาพคล่องมีการซื้อขายมีการเล่นกันอยู่เสมอผลคืออะไรรู้ไหมอันนี้แหละเป็นหลักการที่เจ้าพิจารณาข้อหนึ่งตรงที่ว่าฉันจะต้องเลือกทำหุ้นประเภทนี้เพราะการไปเลือกหุ้นที่ไม่มีปัจจัยอะไรรองรับลากแล้วไม่ค่อยขึ้นลากไปขึ้นนะครับก็จุดไม่ติดยืนไม่ได้ก็แปลว่าไม่แข็งแรงสุดท้ายมันก็ตกมาราคาเดิมเหมือนเดิมดังนั้นเจ้าก็ฉลาดเลือกเหมือนกันแสดงว่าเจ้าก็ต้องดูด้วยว่าหุ้นตัวนั้นมีสภาพคล่องในตลาดเพียงพอไหมสภาพคล่องตลาดเพียงพอหมายความว่าทุกวันน่ะเฉลี่ยแล้ววันละ3ล้าน5ล้าน10ล้าน20ล้านหุ้นน่ะมีคนซื้อขายหุ้นกันวันหนึ่ง5ล้าน10ล้านหุ้นอย่างเงี้ยทุกวัน ไม่ใช่ว่า 100,000 หุ้นวันนี้ 150,000 หุ้น วันต่อไป 200,000 หุ้นอีกวันหนึ่งเหลือแสนหุ้นอย่างเงี้ยไอ้หุ้นอย่างเงี้ยไม่มีสภาพคล่องเข้าใจยังครับอย่าไปเล่น เพราะสุดท้ายมันคืออะไรไม่มีคนนิยมหรือว่ามันติดดอยมันไม่ขึ้นมันไม่ปัจจัยอะไรเลยไม่มีคนเล่นไม่มีคนทำแล้วฟังไว้ใหม่นะอย่าเลือกเล่นหุ้นที่ไม่มีคนทำเพราะเราไม่รู้หรอกว่าราคาจะขึ้นช้าหรือเร็ว แต่การรู้ว่าอ่านหุ้นอ่านกราฟอ่าน bid offer อ่านปัจจัยตลาดให้ได้ กราฟคืออะไร bid offer อะไรเดี๋ยวโชคจะสอนอ่านให้ได้เพราะถ้าเราอ่านกับมันได้เราจะรู้เลยว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสขึ้นแค่ไหนเข้าใจอย่างนั้นจงเลือกหุ้นที่เป็น uptrend ก็คือขาขึ้น หรือกำลังจะเตรียมขึ้นกำลังจะเตรียมขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเจ้ามือหรือไม่ก็ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจมันจะต้องเข้ามารองรับเสมอมันไม่ได้ยากโชคจะลงแต่ละหัวข้อละเอียดและแต่ละหัวข้อนะครับโชคอาจจะสอนเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะ เพราะอะไรรู้ไหม2 เดือนไม่จบก็3 เดือน3 เดือนไม่จบก็แม่ง6 เดือน ขนาดกูเป็นคนสอนกูยังไม่กลัวเหนื่อยเลยแล้วมึงคนเรียนถ้ามึงกลัวเหนื่อยความรู้อย่างนี้ดีๆขนาดนี้สรุปให้ขนาดนี้เต็มที่ขนาดนี้มึงยังไม่เอาก็เรื่องของมึงกันแล้ว หน้าที่โชคคือเต็มที่ให้พวกพี่เก่ง เก่งยังไงล่ะฟังจนเบื่อแล้วมันติดตาติดหูแล้วสุดท้ายมันเข้าใจมันซึมลึกมันไม่ต้องมานั่งท่องนั่งจำอธิบายให้ละเอียดโดยการพูดง่ายเหมือนสอนเด็กเลยทฤษฎีคู่มอง ซ้ำซ้อนซ้ำซ้ำซ้อนซ้อนซ้ำซ้ำซ้ำซ้อนแล้วสุดท้ายมันก็จะสะกดจิตใต้สำนึกของพี่กลายเป็นซึมลึกโดยที่ไม่ต้องเจตนาว่าจะเข้าใจไหมมันกลายเป็นซึมลึกในความเข้าใจแล้วมันติดสัญชาตญาณโดยอัตโนมัติเลยเนี่ยคือสอนอย่างนี้เลย เล่นกับจิตใต้สำนึกสะกดจิตใต้สำนึกลงไปกับคำซ้ำๆพวกนี้เลย ดังนั้นกำลังจะบอกพี่ว่าเห็นไหม หุ้นจะต้องมีสภาพคล่อง คืออะไรรู้ไหม กระแสและปัจจัยเป็นค่าผกผันจำได้ไหม โชคบอกไว้ว่าครั้งที่แล้วที่โชคสอนไงนะจำได้ไหมครับรูปแบบหุ้นเป็นค่าคงที่ คนเป็นค่าแปรผันกระแสและปัจจัยเป็นค่าผกผันการจะเข้าหุ้นให้ดีพี่จะต้องอะไรรู้ไหมพี่จะต้องได้3ข้อค่าคงที่ผ่านกราฟ pattern ต่างๆผ่านนี่คือค่าคงที่2คนคือค่าแปรผันเจ้ามือเป็นยังไงเตรียมทำแล้วใช่ไหม หาสัญญาณให้ได้มันหาได้ไม่มีใครขยับอะไรโดยไม่มีรอยเท้า แค่ดีดนิ้วอย่างเงี้ยมวลอากาศยังฟุ้งเลยดังนั้นกำลังจะบอกว่าทุกอย่างย่อมมีหลักฐานให้เราเห็นให้เราอ่านเพราะโลกของหุ้นเป็นโลกของอะไรรู้ไหมครับ เราเรียกว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มันมีสัญญาณมันมีกราฟมันมี stat มันมีสถิติของมันนะครับให้เราสืบค้น จำคำนี้ไว้เลยนะ เขาว่าหุ้นตัวนี้ดีเขาคือใครสืบกันไม่ได้หรอกเวลาหุ้นมันตก แล้วส่วนใหญ่คนที่ดอยอ่ะส่วนใหญ่นะครับซื้อหุ้นเพราะเขาว่าเสียเงินเกือบทุกคนเลยแต่ฟังไว้หน่อยนะอันนี้สำคัญมาก Bid Offer นึกออกใช่ไหมครับ ที่ match กันกลายเป็นแท่งกราฟ แท่งกราฟจะเป็น full เราเรียกว่า time frame day ก็คือหมายว่าแท่งกราฟประจำวันต่างๆนะครับมันเกิดจากการ match คือการซื้อขายจริงหลอกไม่ได้ไม่ต้องมีใครมายืนยันว่าใครว่าแต่มันเกิดจากอะไรเสนอซื้อเสนอขายแล้วโอเค say yes กันซื้อกันที่ราคานี้เกิดเป็นจำนวน volume เข้าใจยัง ดังนั้นนะครับไม่มีอะไรยืนยันได้ดีเท่ากับคำว่า volume คือการซื้อขายจริงเกิดเป็นจำนวนหุ้นที่ซื้อขายขึ้นมาเราเรียกว่า volume ดังนั้นคนเก่งทุกคนจะใช้ volume เป็นเครื่องยืนยันว่าราคาเนี้ยเข้มแข็งหรือเบา ราคาเนี้ยจะไปต่อหรือว่าจะย่อลง ดังนั้น volume เป็นตัวบอกอะไร volume เป็นตัวบอกถึงว่าเป็นเครื่องยืนยันสัญญาณที่มาจากกราฟที่มาจาก bid offer เข้าใจยัง ดังนั้นเราก็จะสอนดังนั้นไอ้คำว่า volume ตรงนี้คือจำนวนหุ้นที่ซื้อขายจริง volume มันก็อยู่ตรงนี้ด้วยเป็นสภาพคล่องเพราะสภาพคล่อง volume หรือจำนวนหุ้นนะครับมันก็เป็นตัวเครื่องยืนยันที่ดีกว่าเขาว่าเป็นร้อยปากนะครับว่าหุ้นตัวนี้เกิดการซื้อขายจริงในราคานี้กี่จำนวน เข้าใจเหตุผลยัง ดังนั้นนะครับไอ้คำว่า volume เนี่ยมันเป็นตัวอ่านอะไรได้ความจริงที่เจ้าซ่อนเจตนาเอาไว้ได้ด้วยเวลาเราเรียนกันถึงชั้นสูงที่เราเรียกว่าจะแกะรอยเท้าเจ้าเราต้องมาอ่านอย่างนี้กันเลยนะข้อนี้สำคัญมาก ดังนั้นข้อที่4เนี่ยนะครับเราเรียกว่าพวก ปัจจัยเราเรียกว่าสภาพคล่องจำนวนหุ้น volume value อะไรก็แล้วแต่นะครับเราเรียกว่ากระแสและปัจจัยเป็นค่าผกผัน ข้อที่5 มีกระแสและปัจจัยรองรับอันนี้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจ ผลประกอบการงบการเงิน ไอ้อย่างเงี้ยเราก็จะมารวมทั้งหมดเลยนะ โชคจะสอนให้พี่อ่านงบ ธุรกิจแต่ละตัว อ่านการเงินแปลข่าวสารเศรษฐกิจ บางครั้งนะครับแม้แต่เราต้องดูอะไรด้วยนะครับ ตลาดหุ้นดาวโจนส์ฮั่งเส็งนิเคอิอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็จะดูยังไงเว็บไซต์ไหนที่จะรวมข้อมูลตรงนี้และจะสอนให้พี่เปรียบเทียบอะไรด้วยรู้ไหมครับถ้าเราเล่นรอบกลางพี่ต้องทำประวัติหุ้นที่ประเภทที่ว่าบริษัทนี้ปีนี้ทำกำไรได้แค่ไหนไตรมาสที่1ไตรมาสที่2ไตรมาสที่3เทียบกับแต่ละปีมันเป็นยังไงบ้างถ้าพี่มีชาร์ตตรงนี้ได้ด้วยโชคก็จะสอนทำชาร์ตพวกนี้ด้วยเพื่อให้พี่รู้ประวัติหุ้นเพราะจงเลือกหุ้นที่คุ้นเคยเพราะในตลาดหลักทรัพย์มีหุ้นหลายตัวมากหลายร้อยตัวดังนั้น หุ้นน่ะมันมีให้เล่นทุกวันยิ่งเราทำการบ้านได้หนักโอกาสที่เลือกเล่นมันก็จะคมก็จะสำเร็จได้ง่ายดังนั้นจะสอนตั้งแต่สวอตอะไรเลยตีแผ่ออกมาเลยว่าหุ้นแต่ละตัวนะครับแต่ละผลประกอบการทุนจดทะเบียนผู้บริหารกำไรเติบโตต่อปีบวกหรือลบ แต่ละไตรมาสฟันกำไรแค่ไหนเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นตัวบอกอะไรเลยมันเป็นตัวบอกว่าการเติบโตของราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ด้วย พวกนี้โชคจะสอนทั้งหมดแสดงว่าข้อ4กับข้อ5หุ้นจะต้องมีสภาพคล่อง มีกระแสและปัจจัยรองรับทางเศรษฐกิจ พูดง่ายๆคลี่คลายเรื่องโควิดโรคระบาดคลี่คลายในเรื่องการเมืองคลี่คลายในภาวะพิษเศรษฐกิจพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นจะขึ้นด้วยนะครับผมนะเราจะต้องมาตีแผ่นะแต่ละหัวข้อเนี่ยโชคจะสอนเป็นใช้คำว่าเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะ เพื่อย้ำให้พี่เข้าใจและละเอียดกับมันมากที่สุดเลยดังนั้นพี่ต้องทนเรียนและเจอหน้าโชคจนเบื่อแหละอันนี้บอกไว้ก่อนเลยดังนั้น5ข้อนี้ต้องจำเอาไว้เลยนะครับพี่ว่ามันเป็นกฎที่พี่จะต้อง รักษาให้มั่นก่อนจะเข้าซื้อหุ้นพูดง่ายๆก่อนจะคีย์คำสั่งซื้อหุ้นตัวนั้นน่ะถามตัวเองรอบหนึ่งว่าหุ้นขาขึ้นไหมทรงกราฟชัดเจนไหม เข้าสู่ที่พี่ถนัดแล้วหรือยังเห็นไหมครับมีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาแล้วเตรียมอะไรแล้วเตรียมทำราคาเตรียมลากแล้วจริงไหม มีสภาพคล่องชัดเจนจริงนะ มีกระแสมีปัจจัยประกาศผลอะไรมาแล้วแต่มีข่าวดีร่วมทุนอะไรมาก็แล้วแต่หรือเทคอะไรก็แล้วแต่เป็นยังไงบ้างพวกนี้5ข้อเป็นตัวกรองถ้าพี่รักษากฎ5ข้อนี้ได้ 80-90% หุ้นที่พี่เข้าซื้อนั้นจะสำเร็จครับผม รวย กำไรมากกำไรน้อยมันแค่อยู่จังหวะที่ว่าเข้าช้าหรือเข้าเร็วขายช้าหรือขายเร็ว อันนี้สำคัญกว่าโชคจะสอนทั้งจังหวะเข้าและจังหวะออกออกที่คุ้มค่าเข้าที่คุ้มค่าจะสอนทั้งหมดเลยนะครับ ราคาโซนล่างโซนกลางโซนบนแต่ละโซนมีปัจจัยในการเข้าออกและระวังที่ต่างกันโชคก็จะลง detail ทุกอย่างให้หมดเลยนะแล้วบอกไว้ก่อน โชคพยายามจะสอนไม่ให้มีศัพท์เทคนิคต่างๆน้อยนะพูดเป็นไทยๆดีกว่าทั้งๆก็ดัดจริตพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดภาษาอื่นก็ไม่ได้เลยไม่ชัดเลยแต่พยายามจะพูดอธิบายให้พี่เข้าใจในภาษาตลาดบ้านๆพูดง่ายๆโชคกำลังจะสอนในการเล่นหุ้นอย่างบ้านๆเบเบ แต่เจ๋งอะทำกำไรได้จบปะ ที่สำคัญทำให้เห็นดีกว่าโม้ให้ฟัง ลองมาเรียนไปแล้วค่อยๆคิดไปศึกษาและตามกันไป5ข้อตรงนี้จบนะ พี่ครับพอเข้าใจไหม พอได้อยู่นะครับพี่ไม่ยากใช่ไหมไหนตอบมาหน่อยซิว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ดีมากครับที่เข้าใจครับผม น่ารักมาก เป็นแรงใจที่ดีมากให้ โอ้ยอย่างนี้สอนตายเลยครับผม พี่ครับโชคเอาหน้าสตรีมมิ่งมาให้ดู โชคเปิดพอร์ตของบัวหลวงนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับผม นี่คือรูปแบบกราฟเราเรียกว่า time frame day แต่ละหนึ่งแท่งเนี่ยเท่ากับ1วัน กราฟพวกนี้โชคจะให้ดูเป็น pattern ว่า ข้อที่1ไงวันนี้จะเรียนรู้ในเรื่องข้อที่1ว่ากราฟ เป็นหุ้นขาขึ้นไหมคำว่าหุ้นขาขึ้นดูจากราคาเพราะ สีแดงสีเขียวสีแดงแปลว่าราคาลดลงสีเขียวแปลว่าราคาแพงขึ้น แพงขึ้นแค่ไหนลดลงแค่ไหนนะครับมันจะเป็นตัวบอกแสดงว่าแท่งแดงเราเรียกว่ากราฟเนี่ยเรียกว่า candlestick กราฟแท่งเทียน แต่ละแท่งนะครับมันอยู่ที่เราตั้งว่า time frame 1 วัน 1 อาทิตย์ 1 เดือนเนื้อออกไหมครับ3 เดือนต่างๆหรือไม่ก็1 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง15 นาที5 นาที1 3 นาที1 นาทีมันมีหมดเลยอันนี้เป็น time frame day เพื่อเห็นโดยภาพรวมของตลาดว่าเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่จะให้ดูนะครับวันนี้จะสอนในเรื่องอะไรก่อนรู้ไหมว่า up trend หรือหุ้นขาขึ้นทรงกราฟมันจะเป็นยังไง หุ้นขาขึ้นทรงกราฟมันจะเป็นยังไงพี่ครับลองดูนะ คำว่าขาขึ้นให้ดูอะไรก่อนจุดต่ำสุดแล้วยกสูงขึ้นไหม ยกสูงขึ้นตรงนี้เหมือนมันต่ำลงแสดงว่าอันนี้ต้องเป็นขาลงพูดง่ายๆอันเนี้ยมันลง อันนี้ขาลงช่วงตรงนี้มันลงนะครับเราอย่าเข้าเล่นเพราะลงมันแปลว่าขาดทุนลงเรื่อยๆราคามันลดลงเรื่อยๆจากเราซื้อเห็นไหมครับอันนี้เราเรียกว่าขาลงเราเรียกว่า downtrend แต่ถ้าขาขึ้นเลยเห็นไหมครับเนี่ยลงมาปุ๊บนะมันก็จะเป็นเราเรียกว่า bottom ก้นเหว หรือจุดกลับตัวนะครับมันก็จะยกสูงขึ้นมาแล้วเห็นไหม ไอ้อย่างนี้เราเรียกว่าขาขึ้นจังหวะขาขึ้นจังหวะขาขึ้นดูจากอะไรได้ โชคจะสอนถึงว่าแนวรับและจุดกลับตัวสัญลักษณ์คืออะไรแต่ตอนนี้มองให้ได้ก่อนว่าตรงไหนคือขาลงตรงไหนคือขาขึ้นอันนี้เราเรียกว่าซึมลงแต่อันนี้เราเรียกว่าขาขึ้นเห็นไหม แต่มันไม่สำคัญเท่าไหร่รู้ไหม วันนี้จะสอนนะครับย้อนกลับไปสิ่งที่สอนในคราวที่แล้วด้วยว่ารอบใหญ่เป็นยังไงรอบกลางเป็นยังไงฟังไว้ก่อนนะ ขอโชคจะสอนอธิบายในความเป็นรอบกลางแต่รอบกลางส่วนใหญ่มันอยู่ในรอบใหญ่อยู่แล้วหมายความว่าโชคต้องสอนทั้งรอบกลาง เล่นอย่าง run trend กับรอบใหญ่เล่นอย่าง VI แสดงว่าคอร์สโชคเป็นการสอนหุ้นด้วยความเป็นคอร์ส VI แล้วก็คอร์ส run trend คือรอบกลางด้วยนะ เก่งมากๆเทพมากๆค่อยมาต่อ short กับโชคก็ได้เป็น day trade ก็ได้แต่อันนั้นน่ะสร้างประสบการณ์อีกสักปี2ปีแล้วค่อยมาเป็น day trade อย่างเต็มตัวก็ได้ จริงๆนะครับเวลาพี่เล่นอย่างรอบกลางอย่างโชคนะครับเพราะรอบกลางมันจะซ่อนอยู่ในกราฟที่มันเป็นรอบใหญ่ของ VI อยู่แล้วแค่นี้ก็รวยเหลือเชื่อโชค เอา day trade มาเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชา วันๆว่างไงไม่รู้จะทำอะไรต่างๆเพราะรอบพวกนี้มันไม่ต้องนั่งเฝ้าก็เลยมานั่งเฝ้า day trade หาค่ากับข้าวไอ้อย่างนี้ได้ค่ากับข้าววันละ 30,000 50,000 แสนบาทก็ว่ากันไปแล้วแต่พอร์ตของแต่ละคนว่ามีงบแค่ไหน ดังนั้นสิ่งที่อยากให้เห็น อันเนี้ย สอนให้อ่านดูด้วยว่ากราฟอันเนี้ยมันเป็น uptrend หรือ downtrend ขาขึ้นหรือขาลงแต่กำลังจะสอนด้วยว่าความเป็น VI ที่ควรเข้าเล่นพี่รู้ไหมครับอุดมคติของการเล่น VI คืออะไรไหมเล่นในจังหวะเข้าซื้อในจังหวะที่หุ้นน่ะเจอภาวะวิกฤต หมายความว่าโรคระบาด หุ้นก็จะร่วงลงมาหนักๆภัยพิบัติธรรมชาติสงครามเศรษฐกิจพวกนี้หุ้นจะร่วงมาหนักๆนะการร่วงมาหนักๆนะครับปกตินะครับสมมติหุ้นมัน10บาทสมมุตินะราคาสิอยู่ๆนะครับโควิดระบาดปุ๊บล็อกดาวน์ปุ๊บแม่งร่วงมาเหลือ4บาทเลยเห็นไหม มันไม่ได้ร่วงเพราะตัวธุรกิจมันแย่แต่มันร่วงเพราะสภาวะเศรษฐกิจณขณะนี้มันแย่ เมื่อมันลงมาถึงจุดต่ำสุดที่4บาทปุ๊บมันจะเริ่มอะไรรู้ไหมครับปรับฐานเตรียมขึ้นก็แปลว่าเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายมันก็จะ rebound กลับมันก็แปลว่าเด้งกลับขึ้นมาสู่จุดอะไรของมันอยู่ สู่ภาวะปกติที่มันเคยอยู่เข้าใจไหม ดังนั้นนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ พี่ดูตรงนี้นะ พี่ครับช่วงที่โชคให้ดูเนี่ยทุกตัวเลยนะโชคเตรียมตัวอย่างมาเยอะ ที่ให้ดูทุกตัวคืออะไรรู้ไหม ปี63เดือนมีนา ประกาศล็อกดาวน์หุ้นทุกตัวร่วงมาอยู่จุดนี้หมดเลย พี่ลองคิดดูนะครับราคาปกติของมันอยู่ประมาณ12บาทตรงนี้12บาทนะเห็นไหม ในระยะเวลาแค่1เดือน2เดือน3เดือน ในเวลาแค่3เดือน4เดือนนะครับหุ้นร่วงมานะครับจาก12บาทเหลือ4บาท50โดยประมาณ เห็นไหม จำนี้ก่อนจำภาพนี้ไว้ก่อนนะหุ้นตัวนี้เป็นของบ้านปู ดังนั้นนะครับเวลาแค่4เดือนหุ้นร่วงลงมานะครับประมาณ 7-8 บาทจากราคา12บาทเหลือแค่4.50 บาทโดยประมาณนะเอาตัวเลขที่มันคำนวณง่ายให้มาให้เห็นไงนี่คือมันร่วงมานะครับแล้วคิดดูนะครับจากจุดนี้ มาถึงตรงนี้ปี64เดือนกุมภาเห็นตรงนี้ไหม ปี63เดือนมีนานะครับ ปี64เดือนกุมภาคือต้นปีที่ผ่านมาเห็นตรงนี้ไหม เห็นไหมครับในเวลาแค่ ใช้คำว่า1ปีโดยประมาณ1ปีเท่านั้นนะ ราคานะครับร่วงลงมา เหลือ 4.50 บาท ใช้เวลาเติบโตมา1ปีราคาขึ้นมาที่12บาท เห็นไหมอันนี้เราเรียกว่ารอบใหญ่ เห็นไหมครับมันใช้เวลาสะสมเวลาจะขึ้นนะครับทำของมันขึ้นอ่ะพี่ลองดูสิ การเติบโตอันเนี้ยโชคคูณคำนวณอย่างง่ายๆคืออะไรไหมครับเอา12ตั้งเอา 4.5 หาร มันเท่ากับ 2.66 จริงๆต้องหักออก1เท่านะครับจริงๆมันขึ้นมาประมาณ 1.6 เท่า อันนี้ก็ต้องหักออก100เพราะหักทุนเก่าของมันว่าเป็นเท่าไหร่มันเป็นการคำนวณง่ายๆไงโชคแค่ยกตัวอย่างว่าเอา12ตั้งเอา 4.5 ไปหารนึกออกใช่ไหมครับมันก็ได้กับ 2.6 จาก 2.6 เนี่ยมันมี1เท่าของตัวเองอยู่ด้วยนะ ดังนั้นนะหุ้นตัวนี้เติบโต 1.6 เท่า หมายความว่าจากราคา 4.50 บาทในเวลา1ปีตั้งแต่มีนา63จนถึงกุมภา64ประมาณ1ปีหุ้นตัวนี้ราคาขึ้นจาก 4.50 บาทไปจนถึง12บาทเห็นไหม มันขึ้นมากี่บาท 7.50 บาทไหม พี่ลองคิดดู ขึ้นมา 1.66 เท่าหรือ 166% หมายความว่าอะไรรู้ไหม ถ้าพี่ต้องการเล่นเป็น VI เซียน VI ทุกคนจะรอสภาวะเศรษฐกิจถดถอยโรคระบาดภัยสงครามเพราะมันทำให้ตลาดหุ้นตกอย่างแรงๆตกทีละ300จุด500จุดแล้วเขาจะเข้าซื้อหุ้นที่มีปัจจัยและพื้นฐานดี เข้าใจยังทำไมคนลงทุนอย่าง VI แล้วจึงเป็นมหาเศรษฐีรวยระดับพันล้านหมื่นล้านกันทุกคนเลยก็เพราะอะไรรู้ไหม ฟังไว้ก่อนนะครับฟังไว้เลยนะ ถ้าพี่มีเงิน100 ล้าน100 ล้าน อ่ะ100 ล้านไกลไปพี่ซื้อหุ้นตัวนี้แค่1 ล้าน แค่1 ล้านบาทนะ 1 ปีที่ผ่านมาถ้าพี่ถือบ้านปูนะครับหมายความว่าเงินทุนของพี่1 ล้านนะครับมันจะโตขึ้นมาเป็น2 ล้าน 6เห็นไหมก็ 2.6 เท่า 6 เท่าไง1 ล้านจะขึ้นมาเป็น2 ล้าน 6เห็นไหมแค่1 ปีหุ้นมีมูลค่าขึ้นมา2 ล้าน 6ถ้าพี่ขายมันหมายความว่าอะไรล่ะเวลาแค่1 ปีเรามีทุนแค่1 ล้านได้กำไรมาอีก1.6 ล้าน เข้าใจยัง อันนี้เราเรียกว่าพวกรอบใหญ่ไซเคิลใหญ่เห็นไหมมันแปลว่าจากจุดที่มันเริ่มต้นแล้วก็ตกลงมาดิ่งเห็นไหมครับแล้วก็ย้อนกลับไปสู่จุดอะไรเดิม จุดเดิมที่มันเคยอยู่เห็นไหมอันนี้เราเรียกว่า1 cycle หรือ1รอบของหุ้นตัวนี้เข้าใจยัง ดังนั้นเห็นไหมครับ รอบมันอะรอบใหญ่อะ มันจะกว้างอยู่ประมาณ6 เดือนปีหนึ่งแต่รอบสั้นน่ะมันอยู่แค่2รอบกลางอยู่ 2-3 เดือนแต่รอบสั้นน่ะพวก day trade อะแค่ไม่กี่วันไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงมันคืออันนั้นเราเรียกว่าปั่นกัน ดังนั้นแค่ให้เห็นคำว่าเห็นไหมครับ ถ้าเราเล่นเป็นอย่าง VI ซื้อที่ 4.50 บาท ถือแค่1 ปีมันขึ้นมา12 บาทเลยเห็นไหม โคตรกำไรเลยนะ เดี๋ยวให้ดูหลายๆตัวแต่พี่รู้ไหมครับสิ่งที่จะสอนพี่อะจะเริ่มสอนตรงนี้ เห็นไหมแท่งสีเขียวนี่คืออะไร นี่ไงที่เราเรียกว่า up trend up trend ย่อย up trend เห็นไหมครับที่มันแปลว่าขาขึ้นขาขึ้นสีเขียวแปลว่าราคาแพงขึ้นไปเรื่อยๆ สีแดงแปลว่าราคาถูกลงหรือพูดง่ายๆถ้าซื้อแล้วขาดทุนเรื่อยๆจำไว้แค่นี้เห็นไหมครับสีเขียวนี่แปลว่าเห็นไหมครับทรงนี้แปลว่ามองที่มันเป็นเทรนขาขึ้นแนวโน้มที่มันจะขึ้น ถ้ามันเบรกมันย่อมันแปลว่าเป็นสัญญาณว่าอะไรรู้ไหมครับหุ้นกำลังจะลงอย่าเพิ่งเข้าเข้าใจยัง ดูจากไหนล่ะ เห็นไหม สีแดงแปลว่าหุ้นกำลังอะไร ลง สีเขียวแปลว่าช่วงจังหวะแนวโน้มขึ้น สีแดงแปลว่าช่วงจังหวะแนวโน้มลงถ้ามันยังลงอยู่มันไม่มีสัญญาณเบรกหรือกลับตัวห้ามเข้าซื้อ ดังนั้นนะครับเห็นไหมครับมันลงมาลงเนี้ยครับอย่าไปเข้าซื้อ อย่าลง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 สีแดงนี่ก็อย่าไปเข้าซื้อจงซื้อที่มันเป็นขาขึ้นแต่ขาขึ้นเราดูจังหวะได้ว่าเฮ้ย มันเบรกว่ะมันไม่ผ่านแนวต้านแล้วมันย่อมาเพื่อทำขาเอ็นใหญ่ ไอ้อย่างเงี้ยเห็นไหม pattern ในข้อที่2ไงทรงกราฟ ต้องชัดเจนเข้าใจยัง